ก่อน ไอเอล พูดตามไอเอล
เร็ว
รักพ่อ พูด รักพ่อ เร็ว รักพ่อ พูดตาม ไอเอล
กดดึง
อ่ะเดี๋ยวพูดตามมันจะให้กินเอาไอเอล
เอล
รักพ่อ
โบ
ที่สุด
เอล
ที่รักพ่อ
เอล
รักพ่อ
โบ
ที่สุด
ตก
ในโลก
ลกไป
ฮะ และตลอด ตลอดอะไร
โอ
ไป ตลอดไป อ้าวตลอดไป นะ จุ๊บ จุ๊บด้วยจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ โอเคจุ๊บแล้วเปิดเลย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บส่งจุ๊บสิ ส่งจุ๊บ จุ๊บ
ไก่หน่อย
ส่งจุ๊บก่อน อ่ะส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บให้เลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนส่งจุ๊บจุ๊บไหนส่งจุ๊บ จุ๊บ อ่ะส่งจุ๊บให้เลย เร็ว ส่งจุ๊บก่อน ส่งจุ๊บจุ๊บ โอ้ยขนาด ส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อนเร็ว ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บก่อนแล้วให้เลยส่งจุ๊บแล้วแกะเลยส่งจุ๊บก่อน ส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อน อ่ะจงจุ๊บก่อนจงจุ๊บส่งจุ๊บยังส่งจุ๊บส่งจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะให้เลย อ่ะจุ๊บ อ่ะส่งจุ๊บไป ให้เลยแกะเลย ส่งจุ๊บ จุ๊บ โอเค ไปค่ะอ่ะเร็วหนึ่งสองสาม ขอบคุณยังไง
ดีค่ะ
ขอบคุณเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใครขอบคุณใคร ฮะขอบคุณใคร ขอบคุณใคร
ขอบคุณค่ะ
ใครนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใครนะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าตาสิขอบคุณครับป้าตา ขอบคุณยัง หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะป้าสาธิ
เห็นไหวสวยไหวสวยหนึ่งสาม
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะอะไรของมันนะอ่าไหวสวยหนึ่งสองสาม ไปมือยกมือ
สวัสดีค่ะยินดี ที่เกมาให้หนู
ไหวสวยสิไหวสวยก่อนไหนยกมือไหว้ ไหน
สวัสดี
พนมมือพนมมือ
ที่
พนมมือสวยก่อนหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
พนมมือไม่ได้ให้ไม่ไม่ได้พูดอะไรพนมมือสวย
ที่ดี
พนมมือไหนพนมมือยังไงพนมมือ พนมมือไหว้
สวัสดีค่ะ
พนมมือไม่ให้สวัสดีอะไรพนมมือเฉย
สวัสดีค่ะ
<laughs> อะไรของมันนะ